เพชรซีด้า วันนี้เหมือนจะอืดๆไป เจ็บขา ยกไหน
ตั้งแต่ยกสองครับ
ยกสองก็เจ็บแล้ว ถือว่ายังอืดๆไป ก็ที่ไม่เดินเพราะว่าเราเจ็บขาไปก่อนแล้ว ก็อย่างนี้ครับก็น้องนี่เจ็บขาครับเดี๋ยวไปครับว่าทำไมเดินไม่สุดก็น้องเจ็บขานะ นี่ครับ ก็ให้กำลังใจกันไปวันนี้นี่ ก็น้องเจ็บขาครับเจ็บขานี่ครับเดินลงมาเนี่ยก็ถือว่า ไปโดนลูกไหน ไปโดนเจาะยาง ไปโดนเตะก็ถือว่าพอเจ็บขาเนี่ยมันก็ลำบากเลยนะมวยมันคิดมันทำไม่ได้เพราะว่าขามันต้องเดินใช่มันเดินแล้วทำไม่ได้ ครับ ขาฝั่งขวานี่ก็ดูแล้วค่อนข้างจะบวม ก็บุญชนะก็คว้าชัยไปเดี๋ยวเราคุยบุญชนะอ่ะให้กำลังใจต่อไปเนาะวันนี้อยากขอโทษใครบ้าง อ่ะเนี่ยมาแล้วบุญชนะมาขอโทษน้องแล้วมาขอโทษแล้ว ก็ถือว่าน้องเจ็บขาวันนี้ ครับ วันนี้อยากฝากขอโทษแฟนคลับขอโทษใครบ้าง
แฟนมวยแฟนคลับทุกคนนะครับที่ท้าผิดหวังครับวันนี้ครับ
วันนี้ก็เจ็บตั้งแต่ยกสองนะ
เจ็บจริงครับ
นี่ครับก็ ช้ำเหมือนกันนะ นี่ที่ขาอ่อนนี่ช้ำเหมือนกันนะ ก็ถือว่า
ขาซ้ายเตะไม่ได้
ทั้งแถบเลยนะซ้ายนี่ก็เตะแล้วก็เจ็บขวานี่ก็โอ้โหโดนสองขาเลยบอกว่าเจ็บทั้งขาเตะแล้วขาที่ยืนเลยลองถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวไปคุยกันหน่อย
โอเค
บุญชนะอัดฉีดเท่าไหร่วันนี้
15,000ครับ
โอ้โหเรานี่ไป เตะน้องเขานี่ทั้งสองขาเลยนะ
ครับ
เขาบอกว่าช้ำทั้งสองข้างเลยทั้งขวาทั้งซ้ายเลยเนี่ยแฟนคลับ
ครับ
ที่ดูนี่ก็ต้องดูว่า วันนี้นี่บุญชนะไปเตะยกสอง
ครับ
เจาะยางเขาเหรอน้องบอกว่าเรา
จอยางครับ เตะปั๊มในน้องครับ
เจาะทั้งซ้ายทั้งขวาเลย
ครับ
ช้ำทั้งสองข้างเลย
ครับ
ใส่วันนี้ง่ายกว่าที่คิดนะ
ครับน่าจริงๆครับ
ก็ถือว่ากลับมานี่ก็ไม่ทันได้รู้ว่าเหนื่อยเยอะไม่เยอะ เหมือนร่างกายเรากลับมา
ก็ เตรียมตัวมาจากค่ายแล้วครับเตรียมวางแผนวางอะไรก็มา
เจาะยางนี่ทางด้านเพชรซีด้านนี่ขวาซ้ายนี่ช้ำขวานี่บวมเลย
ครับ
สองข้างเลยเมื่อกี้ก็ได้เข้าไปขอโทษน้องแล้วก็ได้เห็นภาพแล้ววันนี้อยากขอบคุณใครบ้างน้อง
ก็ขอบคุณน้าชัยขอบคุณน้าตูขอบคุณครอบครัวยกมีใจขอบคุณนายกเอท่าศาลาขอบคุณค่ายมวยนายกเอท่าศาลาและก็ทีมงานน้องๆทุกคนที่ช่วย ก็วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วขอบคุณครับ
ไปต่อไปพิกัด
ก็118 19เลยครับ
189เดี๋ยวต้องรอดูว่าเจอใคร
ครับ
อยากเจอใครบ้าง
ก็แล้วแต่ครับความแล้วแต่ความเหมาะสมครับ
ก่อนหน้านี้นี่แพ้ใครไปบ้างก่อน
ก็แพ้เอกลักษณ์คนเดียวครับ
มีโอกาสไหม
ถ้า
เอกลักษณ์น้ำหนักเท่าเดิมเหมือนกัน
น้ำหนักได้ก็โอเคครับ
เอกลักษณ์เขามีโปรแกรมแล้วดิเอกลักษณ์ในโปรแกรมไปเจอทางด้านของเจ้าโชคดีมั้งถ้าจำไม่ผิดเขาต้องรอดู
ครับ
เอกลักษณ์ชนะมีสิทธิ์มาชนกับเราได้
ครับ
มีโอกาส
หายใจไฟดิ
ไม่เอกลักษณ์เขาหายใจด้วยนะเราหายใจด้วย
แล้วเรานี่หายใจไฟ
ได้เขามีโอกาสกันเพราะตอนนี้เอกลักษณ์ก็มีโปรแกรมแล้ว เอกลักษณ์เนี่ยก็ตอนนี้มีโปรแกรมแล้วเราก็ไปหายใจอีกไฟยังมีโอกาสอยู่มีโอกาสอยู่ เดี๋ยวก็ต้องรอดูครับถือว่าร่างกายนี่กลับมาโอเคเลย อันนี้เตะเจ้าเพชรซีด้าเนี่ยเจ็บเลยทั้งสองขาเลย สุดท้ายฝากแฟนคลับหน่อย
ก็ขอบคุณครับที่ติดตาม ที่ส่งแรงใจแรงเชียร์วันนี้ผมก็คว้าชัยกับ ค่ายได้แล้วครับขอบคุณครับ
นี่ครับเสียงของเจ้าบุญชนะครับนายกเอท่าศาลาครับ